อ่ะนี่ทุกคน พามาดู ปัญหาแล้วก็ข้อจำกัดของ ตัวอุปกรณ์ลากหยอดข้าวนะครับก็คือว่า ตัวนี้นะครับถ้าจะเป็นนาตม ก็คือ อ่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าตม และน้ำเยอะ จำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องไขน้ำออกให้หมดนะครับให้เหลือแต่ตม อ่า ตมจริงๆนะครับไม่มีน้ำลอยอยู่นะครับเพราะว่าถ้าตมลึกเกินก็ไม่ดีนะครับก็ตมเอาแต่พอสมควรนะครับ ถ้า น้ำมันเยอะเกิน นะครับน้ำมันจะ แตะกระบอกได้เลยนะครับก็คือกระบอกเนี่ยมันจะจุ่ม มันจะจุ่มน้ำนะครับเมื่อจุ่มน้ำเสร็จปุ๊บ ข้าว อ่ามันก็จะเปียกนะครับข้างในมันก็จะเปียกพอเปียกเสร็จปุ๊บ มันก็จะเกาะกันเป็นก้อน มันก็จะไม่ลงรูนะครับขยายรูใหญ่มากต่อให้อ่าเท่านิ้วชี้เท่าโป้มือนะครับมันก็ไม่ออกเพราะว่าข้าวมันเปียกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าเราต้องจัดการนาของเรานะครับพื้นที่ของเราให้มัน เรียบร้อยให้มันดีนะครับก็คือโดยการไม่ให้มีน้ำขังเยอะเกินไปนะครับก็คือถ้าขังแค่ปริ่มๆอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็ตมห้ามลึกเกินนะครับเพราะว่าถ้าตมลึกเกินนะครับล้อ อ่าเขาจะจมลงไปเนี่ยตมนะครับแล้วก็ถ้าน้ำอยู่ระดับนี้นะครับมันก็จะเปียกแล้วก็จะเข้ามาในกระบอกได้นะครับเมื่อเข้ามาในกระบอกก็อย่างนี้แหละครับผมก็จึงมันก็จะเสียเวลา ต้องโกย ข้าวในกระบอกออกนะครับแล้วก็เอากระบอกใหม่ใส่อันเก่าก็ ผึ่งลมเอาไว้ก่อนนะครับมันก็จะเสียเวลาแบบนี้นะครับถ้าเราเตรียมดินดีนะครับไม่มีปัญหาหรือถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็จะเป็นแบบดินมันหมาดแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าดินมันหมาดอย่างนี้อย่า อ่าถ้า อย่าให้มันแห้งเกินนะครับเพราะว่าถ้าแห้งเกินปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนกมันจะลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาแต่พอสมควรการเตรียมดินนี่มี ส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับอย่าให้แฉะไปอย่าให้แห้งไปนะครับถ้าแห้งไปเราสามารถแต่ตัวนี้คือถ้าแห้งไปนะครับเราสามารถใส่ตัวกดซี่ร่องได้นะครับตัวกดซี่ร่องกดไปนำหน้าแล้วก็ใช้อ่าเป็นลวดนะครับหรือว่าเชือกก็ได้นะครับมัดออกมาสักสองเมตรนะครับหรือว่าเมตรครึ่งก็ได้นะครับอย่างนี้แล้วก็ใช้เป็นไม้หน้าสามนะครับขวาง อ่าขวางหรือว่าเป็นเหล็กกล่องก็ได้นะครับขวางเพื่อลูบกลบร่องนะครับตัวนี้มันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ณตอนนี้นะครับก็คือเราก็ต้องแก้ไขกันตามหน้างานเฉพาะเจาะจงไปนะครับก็เคส by เคสนะครับเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปแต่ ถ้าหากว่าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับมีเวลาเตรียมสำหรับการใช้อุปกรณ์ลากหยดข้าวของเรานะครับก็จะต้อง ไม่ให้มีน้ำขังนะครับอย่าอย่าให้มีน้ำ เด็ดขาดนะครับก็ถ้า อ่าข้างบนนู้นนะครับอ่าน้ำน้อยๆนะครับเป็นตมเราสามารถมองเห็นรอยนะครับนี่เห็นนะเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยรอยเนี้ยนะครับอันนี้คือรอยรอยเดิมนะครับเราก็จะลากต่อรอยเดิมไปตัวนี้นะครับก็คืออันเนี้ยมันก็จะมองเห็นได้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นน้ำปุ๊บเราจะมองไม่เห็นรอยแล้วนะครับก็ต้องอ่าจัดการนาของเราเอาให้ดีนะครับ ก็ ถ้าหากว่าสนใจ นะครับในอุปกรณ์ลากหยอดข้าวตัวนี้ก็ทักทายกันมาได้นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ ห้า หก แปด ครับผมช่างสืบครับผมสวัสดีครับ